หลังจากที่ทางประเทศไทยเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็ปลดล็อกเปิดประเทศ การท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวได้ดีอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ส่วนของตัวบางกอกแอร์เองเนี่ยเราเห็นยอดของการจองซื้อบัตรโดยสารของเราอะค่ะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ถือว่าเป็นการฟื้นตัวที่ดี จริงๆ ถ้าพูดถึงในเกาะสมุยเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสายการบิน ธุรกิจสนามบิน ธุรกิจโรงแรมต่างๆเนี่ยก็ดูคึกคักมากขึ้น เราจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่เต็มเกาะเลย <laughs> ขับมอไซค์บ้างอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่มาตรการของรัฐบาลเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับตัวสมุยเองเนี่ยช่วงของการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นเดือนกรกฎาคมสิงหาตัวนี้เป็น high season อยู่แล้ว โซนยุโรปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน summer holiday ของเขา เขาก็จะบินมาเที่ยวทางประเทศไทย แล้วก็โดยเฉพาะทางเกาะสมุย จริงๆนิยมมานานมากแล้วนะคะสำหรับชาวต่างชาติ นอกจากตัวธรรมชาติที่สวยงามและเรามีทะเลที่สวยงาม เรายังมีเกาะพะงันเกาะเต่าที่สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวได้เพิ่มเติมจากเกาะสมุยด้วย แล้วตัว Facility ของเกาะสมุยเองนะคะก็ดีด้วย เช่นโรงแรมห้าดาวค่อนข้างเยอะเลยในสมุยค่ะ สนามบินสมุยเนี่ยเป็นสนามบินไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ แต่ว่า Facility เรามีครบถ้วนทุกอย่างเป็นสนามบินนานาชาติแห่งหนึ่งของประเทศไทยด้วย สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หก ล้านคนต่อปีค่ะ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนต่อวันค่ะจำนวนเที่ยวบินของสนามบินสมุยเราเคยทำสูงสุดได้ก่อนที่จะเกิดโควิดอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เที่ยวบินต่อปีค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สองจุดสี่ ล้านถึง สองจุดหก ล้านคนต่อปีค่ะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นจากกรุงเทพไปสมุยเนี่ยเดิมแล้วเนี่ยเราบินประมาณสัก สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง เที่ยวบินต่อวันนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เที่ยวบินต่อวัน ถ้าในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ติดต่อกันเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบ เที่ยวบินต่อวัน ก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้น ฟื้นตัวมากขึ้น จริงๆแล้วสนามบินสมุยเนี่ยเป็นฮับของบางกอกแอร์เวย์มานานแล้วเหมือนกันนะคะ เรามีเที่ยวบินทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ก็จะเป็นเที่ยวบินที่เราพยายามที่จะดูค่ะว่าศักยภาพของการท่องเที่ยวเนี่ยมันกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นแล้วหรือยัง แล้วเราจะค่อยๆทยอยเพิ่มตัวเที่ยวบินของเราเพิ่มขึ้นค่ะ สนามบินสมุยเองเนี่ยเราดีไซน์ตัวสนามบินเนี่ยให้เป็นธีมของเกาะสมุยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรายังเป็นธรรมชาติอยู่ เช่นเราสร้างเลียนแบบต้นมะพร้าวในเกาะสมุยนะคะ แล้วก็ยังคงลักษณะของอาคารเปิดโล่งสไตล์รีสอร์ทอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็นอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเวลาเดินทางเข้ามาเขารู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ลงเครื่องมาเลย รู้สึกเหมือนกับว่ามาถึงชายหาดแล้ว ชายทะเลแล้วอะไรเงี้ยค่ะที่เราบอกว่าเราให้ความสำคัญกับตัวสิ่งแวดล้อม เราก็จะได้รางวัล Carbon Footprint นะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ล่าสุดเราก็ได้รับรางวัล Green Airport ระดับ G Silver นะคะ เมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพหรือ BAREIT เป็นการลงทุนในธุรกิจสนามบินค่ะ เข้าใจว่าเป็นกองแรกของประเทศด้วยนะคะ ซึ่งธุรกิจสนามบินเนี่ยก็จะอิงกับการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวของประเทศ ซึ่งถ้าเราเนี่ยมีความมั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยมีการฟื้นตัวจากการท่องเที่ยว กอง BAREIT เนี่ยก็จะเป็นอีกกองหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนค่ะ กอง BAREIT เนี่ยจะลงทุนในทางวิ่ง ทางขับ ลานจอดอากาศยาน อาคารตรวจรับบัตรโดยสาร และอาคารผู้โดยสาร รวมทั้งอาคารสถานีดับเพลิงด้วยค่ะ อัตราผลตอบแทนโดยประมาณนะคะสำหรับปีแรกเนี่ยจะอยู่ระหว่าง แปดจุดศูนย์เก้า ถึง แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับราคาสุดท้ายที่จะเข้าลงทุนด้วยค่ะ เดิมแล้วเนี่ยสนามบินสมุยเราเคยระดมทุนในตัว เอส พี เอฟ มาก่อนนะคะ ซึ่งเข้าใจว่ากองทุนรวม เอส พี เอฟ เนี่ยเป็นที่รู้จักกับนักลงทุนทั่วไปอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นกองที่ให้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ วันนี้เนี่ยทำไมเราถึงเลือกที่จะเป็น REIT แทนที่จะเป็นตัว Property Fund เรื่องของความสามารถในการเติมตัวทรัพย์สินเข้าไปในกองเนี่ยตัว REIT เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์กับเราได้มากกว่านะคะ หนึ่ง ตัว REIT เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มตัวทรัพย์สินเข้าไปในกอง REIT ได้ สอง เรื่องของการกู้ยืมเงิน กอง REIT เนี่ยสามารถที่จะไปกู้ยืมเงินได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของกอง REIT ในกรณีที่เรามีการจัดอันดับ Credit Rating นะคะ อยู่ในระดับ Investment Grade เนี่ยเราสามารถที่จะกู้ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของสินทรัพย์กองด้วยค่ะ ตัว BAREIT เนี่ยก็จะเป็นกอง Trust ที่สามารถให้ผลตอบแทนในระยะยาวได้นะคะ แล้วก็มีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ สามารถที่จองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะลงทุนกับเราได้ ในขณะที่นักลงทุนเดิมที่มีพอร์ตการลงทุนอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปรับพอร์ตเข้ามารับตัวกอง Trust ที่ให้ผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอได้ในระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีค่ะ